สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับพบกับผมนะเจสันคนเดิม เนื่องจากใน patch นี้มีการ rerun ยาเอะกลับมาให้เราได้เปิดกัน ซึ่งก็ถือเป็นครั้งที่ 3 แล้วที่มีการ rerun ตัวละครตัวนี้ ก็ต้องบอกว่ายาเอะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เมื่อก่อนนั้นอาจจะไม่ได้น่าเล่นมาก เพราะมีตัวเลือกคู่แข่งอย่างฟิชที่มีจุดเด่นที่ดีกว่าอยู่ในหลายเรื่อง แต่พอธาตุไม้เข้ามาในเกมเนี่ยสองตัวละครนี้ก็กลายเป็นคู่หูที่เล่นด้วยกันได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องบอกว่าช่องของเรานั้นเนี่ยยังไม่เคยอัปเดตไกด์ของยาเอะมาตั้งแต่สมัยตัวละครออกแรกๆเลย จนถึงตอนนี้ทีมของยาเอะเนี่ยก็เรียกได้ว่าดีกว่าตอนนั้นมากๆแล้ว ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันว่าตอนนี้ยาเอะเนี่ยมีความน่าเล่นมากขึ้นแค่ไหน แล้วก็มีวิธีการปั้นยังไงให้เหมาะกับทีมต่างๆที่เราจะพายาเอะไปเล่นกัน เอาละพอเพื่อนเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่ามารอช้าดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องบอจอไว้ แล้วเดี๋ยวไปลุยพร้อมกันดีกว่าครับ มองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาด ต้อง KOPay ที่เดียวเลยนะ ก่อนอื่นมาอธิบาย skill ต่างๆของยาเอะกันก่อนแล้วกันนะ แต่เนื่องจากยาเอะเป็นตัวละครที่ออกมาสักพักแล้วเนี่ย เอาจริงๆทุกคนก็คงจะรู้กันหมดแล้วล่ะว่าตัวละครนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เอาไว้ว่าใน part นี้เนี่ยผมจะไม่มานั่งอ่าน skill ให้ทุกคนฟังแล้วกันนะ เพราะการสอนสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วมันไม่มีประโยชน์ แต่จะขอสรุปเป็นวิธีการเล่นให้ฟังแบบคร่าวๆแทนแล้วกันนะครับ ยาเอะนั้นเป็นตัวละคร sup carry หรือตัวละครที่ทำ damage จากนอกสนามผ่านการใช้งาน skill ธาตุและก็ไม้ตาย วิธีการเล่นของยาเอะนั้นเราจะเริ่มจากการกด skill E 3 ครั้ง เพื่อเสกเสาขึ้นมาทิ้งไว้ในสนาม จากนั้นเนี่ยเราจะสลับไปเล่นตัวละคร support ตัวอื่นเพื่อ set up skill ต่างๆ แล้วก่อนที่เราจะสลับไปเล่นตัวละคร damage หลักของเราเนี่ย ก็ให้เราสลับมาเล่นที่ยาเอะก่อน กด skill ultimate เพื่อ reset เสาทั้ง 3 ต้นทิ้ง พร้อมกับทำ damage หมู่ก้อนมหาศาล แล้วค่อยกด skill E เสกเสา 3 ต้นอีกครั้ง จากนั้นเนี่ยเราก็สลับไปเล่นตัวละคร carry ของเราได้เลย หรือถ้าทีมไหนเราไม่มีตัวละคร carry ยืนสนามตายตัวเนี่ย หลังจากที่ยาเอะทำการเสกเสาเสร็จ เพื่อนๆสามารถใช้ยาเอะ take field ยืนไล่ลำแปะไฟฟ้าเอาก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองสังเกตวิธีการเล่นของยาเอะเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ายาเอะนั้นเป็นตัวละคร sup carry ที่กินระยะเวลาในสนามนานมากๆ sup carry ตัวอื่นนั้นกดแค่ skill E และ Q แล้วสามารถสลับตัวออกได้เลย แต่ว่ายาเอะนั้นต้องกด skill E ถึง 3 รอบ ถึงจะสามารถสลับตัวออกได้ แถมต้องสลับกลับมากด Q แล้วก็เสกเสา 3 ต้นอีก 1 รอบเต็มๆ เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนเนี่ยตัวละครนี้ก็เลยไม่น่าเล่นขนาดนั้นครับ เพราะการที่ตัวละคร sup carry กินระยะเวลาในสนามนานขนาดนี้ rotation ของทีมก็จะถูกยืดออกไปทำให้ DPS หรือว่า Damage per second ของทีมเนี่ยลดลง อีกทั้งการต้องสลับกลับมาเล่นใหม่ก็ยังเป็นการกินระยะเวลา buff ของตัวละคร carry หลักของเราด้วยทำให้ตัวละคร carry หลักของเรานั้นได้รับ buff ต่างๆ น้อยลง เราจึงหาทีม meta ของยาเอะได้ค่อนข้างลำบากครับ แต่ณปัจจุบันหลังจากการมาของธาตุไม้ เรามีปฏิกิริยา Quicken ซึ่งถือว่าเป็นการ buff ธาตุไฟฟ้าในรูปแบบที่ยาเอะชอบ กล่าวคือ Quicken นั้นเป็นสถานะที่ติดอยู่บนหัวของ monster ถ้าเราแปะไม้และไฟฟ้าอยู่เรื่อยๆ Quicken นี้ก็จะไม่หายไป หรือพูดง่ายๆว่าเป็น buff ที่มีระยะเวลาไม่จำกัดนั่นเอง เพราะฉะนั้นต่อให้ยาเอะเนี่ยจะร่ายรำในสนามยาวนานแค่ไหนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราจะได้ buff ต่างๆเท่าเดิมจากปฏิกิริยาธาตุนี้ และอีกทั้งตัวละคร carry ธาตุไม้ต่างๆ ก็ยังเป็นตัวละคร carry ที่ไม่จำเป็นต้องยืนสนามนาน นายดะกดแค่สกิล E ก็สลับตัวออกได้ พี่ติ๊กกดแค่ E Q ชาร์จยิง 3 ที แล้วก็สามารถสลับออกได้เหมือนกัน ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น หรือพี่แต้มต่อให้เราจะกดสกิล ultimate แล้วก็โจมตีปกติไปแล้ว เราก็สามารถสลับตัวออกระหว่างเล่นได้ เพราะเรามีสกิลธาตุและการทุ่มโจมตีในการ reset กระจกใหม่นั่นเอง ก็ทำให้การเล่นยาเอะในทีมไม้นั้นไม่ถือว่าเป็นการเสีย DPS เพราะตัวละคร carry ของเราเนี่ยยังคงเล่นได้ด้วยเวลาเท่าเดิม และก็ปริมาณ buff ต่างๆ ก็ยังเท่าเดิมอยู่นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมยาเอะเนี่ยถึงน่าเล่นขึ้นมากๆ หลังจากการมาของธาตุไม้ และก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเช่นเดียวกันว่าทำไมยาเอะจึงไม่ควรเล่นในทีมต่างๆ ที่นอกเหนือจากธาตุไม้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงทีมที่น่าสนใจสำหรับยาเอะกันอีกทีนึง ใน part ของการจัดทีมแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของวิธีการปั้นตัวละครนี้กันบ้าง เริ่มจาก talent ของตัวละครกันก่อนละกันนะสำคัญที่สุดคือสกิล E รองลงมาเนี่ยจะเป็นสกิล damage ส่วน normal attack เนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ ยกเว้นแต่เพื่อนๆจะพายาเอะไปเล่นคู่กับตัวของ xianyun อันนี้เนี่ย normal attack จะมีความสำคัญอยู่ประมาณนึง เพราะมันทำให้การทุ่มโจมตีของยาเอะนั้นแรงมากขึ้น ดังนั้นก็อย่าลืมอัพกันด้วยแล้วกันนะอ้อแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของเลเวลของยาเอะด้วย อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆ ยาเอะนั้นถือว่าเป็นตัวละครในกลุ่มที่ต้องอัพเลเวลขึ้น 90 เนื่องจากทีมของยาเอะส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นทีมที่เล่นกับปฏิกิริยาธาตุ Quicken ซึ่งเลเวลนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าทำไมต้อง 90 เนี่ยเพื่อนๆไปดูกันต่อที่คลิปนี้เอาแล้วกันนะ ลิงก์จะอยู่ที่เครื่องหมายตกใจมุมบนด้านขวาจอเลย ส่วนเรื่องอาวุธนั้นเริ่มจาก 5 ดาวกันก่อน ดีที่สุดนั้นจะเป็นตัวของคางุระวาไรตี้ส่วนอาวุธที่รองลงมาเนี่ยอันนี้จะอยู่ในเกณฑ์ที่แรงใกล้เคียงกัน เพื่อนๆใช้อันไหนเนี่ย damage ก็ต่างกันไม่มาก คือกลุ่มของ Tomb of Eternal Flow Thousand Floating Dream และอีกอันหนึ่งคือ Lost Player แต่ถึงจะบอกว่าแรงรองจากตัวของคางุระวาไรตี้นั้น ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะ เพราะอาวุธ4ดาวอย่าง The Visit ขัด 5 แล้วก็ Sera Pearl เนี่ยแรงใกล้ๆกับอาวุธพวกนี้เลย ดังนั้นการเลือกใช้ Visit แล้วก็ Sera Pearl แล้วเก็บอาวุธพวกนี้ไปใช้กับตัวละครอื่นเนี่ยเลยมักจะเป็นวิธีที่เหมาะสมมากกว่าครับส่วนสายฟรี อันนี้แนะนำเป็นออสวอนไออาวุธชิ้นนี้ให้พลังงานกับเราทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำ ER อีกต่อไป และเราสามารถโฟกัสกับ cri rate cri damage กับตัวละครได้เต็มที่ จึงถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวในกรณีที่ไม่มี The Visit และก็ Sera Pearl ส่วนใครมาไม่ทันอีเวนต์ตัวเลือกที่รองลงมาเนี่ยจะเป็นตัวของฮาคุชินริงซึ่งก็เป็นอาวุธที่แจก ER ให้กับเราเหมือนกัน แต่ว่ามีโบนัสไฟฟ้าแถมให้กับทีมด้วยทำให้ตัวละครไฟฟ้าในทีมของเราคนอื่นเนี่ยแรงขึ้นมาด้วย ส่วน Wandering Event Star อันนี้ก็ดีเหมือนกัน โดยรวมแล้วดีใกล้ๆกับตัวของฮาคุชินริงเลย แต่ส่วนตัวแนะนำว่าถ้าจะใส่จริงๆ เอาไปใส่ให้ตัวละครสื่อเวทตัวอื่นเพื่อช่วยซับยาเอะจะดีกว่านะ จะดีกว่าการที่ยาเอะนั้นหยิบอาวุธชิ้นนี้มาใช้เองครับ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเอาอาวุธชิ้นนี้ไปให้กับนาฮิดะใส่แทนก็ได้ ส่วนเรื่องของเซต artifact นั้นจะเป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้เลย ทุกคนจะเห็นว่าไม่ว่าจะใช้งานเซต4หรือว่าจะยำเซต2โดยรวมเนี่ยก็ damage ต่างกันไม่มาก ต่างกันแค่ราวๆ 2-3%โดยเฉลี่ยเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะใส่อะไรให้กับยาเอะก็ได้ ขอแค่ว่าเลือก main stat ให้ถูกต้องแล้วก็เลือกชิ้นที่ sub stat สวยๆไปใส่นั้นก็สามารถใช้งานได้แล้ว เซต4ที่แนะนำจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 เซตคือ Gilded Dream แล้วก็ Golden Tube ส่วนเซต2นั้น stat ที่ยาเอะสามารถใช้งานได้เนี่ยก็จะตามนี้เลย 1 คือโบนัสไฟฟ้าซึ่งเราหาได้จาก 2 Thundering Fury 2 คือพลังโจมตี ซึ่งหาได้จาก Gladiator ชิเมนาวะหรือว่าเมอร์มิเลียน 3 คือค่าความชำนาญธาตุซึ่งหาได้จากตัวของ Gilded Dream หรือ Wanderer 4 คือโบนัสความเสียหายสกิล E ซึ่งหาได้จากตัวของ Golden Tube หรือ 5 คือค่าฟื้นฟูพลังงาน ซึ่งหาได้จาก Emblem เป็นต้น เพื่อนๆจะยำเซตไหนคู่กันเนี่ยก็สามารถจัดได้เต็มที่เลยนะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันต่างกันไม่มาก main stat นั้นนาฬิกาให้ใส่เป็น ATK หรือว่าค่าความชำนาญธาตุก็ได้ โดยรวมแล้ว ATK เนี่ยจะแรงกว่านิดหน่อย แต่ถ้านาฬิกา EM ของเราสวยมากๆ ก็สามารถใช้งานแทนได้เหมือนกัน ถ้วยให้เราใส่เป็นโบนัสไฟฟ้า ส่วนหมวกนั้นให้เราใส่เป็น cri rate หรือว่า cri damage ตามแต่ที่ขาด ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะใส่ตรงข้ามกับอาวุธ ยกตัวอย่างเช่นถ้าอาวุธของเรานั้นแจกเป็นค่า cri rate หมวกก็มักจะเป็น cri damage ส่วนถ้าอาวุธของเราแจกเป็น cri damage เราก็จะหนีไปใส่หมวก cri rate แทน ส่วนค่า status ที่แนะนำนั้นค่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ยให้เราทำราวๆประมาณ 130-150%ค่าความชำนาญธาตุแนะนำที่ 100-300 หน่วย จะมากหรือจะน้อยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วขึ้นกับนาฬิกาของเราครับ ถ้าเราใส่นาฬิกา EM ก็จะใกล้ 300 หน่วยเข้ามาหน่อย แต่ถ้าเราใส่เป็นนาฬิกา ATK ก็จะใกล้ 100 หน่วยขึ้นมาแทน ส่วนที่เหลือก็เอา stat ไปลงกับ cri rate cri damage และก็ ATK ได้ตามสะดวกเลย มาถึงสิ่งที่เราค้างกันไว้ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของทีมของยาเอะอย่างที่บอกว่าทีมที่ดีที่สุดของยาเอะนะคือทีมไม้ เพราะฉะนั้นทีมส่วนใหญ่ของยาเอะนั้น เราก็มักจะเล่นกับปฏิกิริยาธาตุปลุกเร้าเป็นหลัก ซึ่งรูปแบบทีมเนี่ยก็ให้เราจัดตามนี้เลยนะครับสองสล็อตแรกคือการเล่นยาเอะคู่กับฟิช อย่างที่บอกในช่วงต้นคลิปว่า 2 คนนี้นั้นเป็นคู่หูที่เล่นคู่กันได้ดีมากๆ เพราะทั้ง 2 ตัวละครนี้สามารถเล่นกับปฏิกิริยาธาตุ Aggravate ได้ดี ยาเอะนั้นดียังไงเราคุยกันไปแล้วในช่วงต้น ส่วนฟิชนั้นอันนี้ดีเพราะว่าเนื่องจากสกิลธาตุของฟิชมี component ของ damage จากหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นตัวของสกิลธาตุเอง passive AC หรือแม้แต่ C6 ทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุ Aggravate ได้ถี่มากๆ อีกทั้ง passive AC ของฟิชยังสามารถติด Aggravate ได้ทุกรอบที่เกิดขึ้น ถ้าเพื่อนๆลองดู damage ของทีมเทียบกันระหว่างยาเอะกับฟิชเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าแค่ฟิชกดสกิล E แค่ทีเดียวใน rotation ก็สามารถทำ damage ได้เทียบเท่ากับยาเอะตลอดทั้ง rotation แล้ว นอกจากนี้ฟิชยังมีความสามารถในการสร้างพลังงานให้กับยาเอะได้เยอะมากๆ ทำให้ยาเอะที่ต้องใช้พลังงานถึง 90 หน่วยในการกดไม้ตาย สามารถกด burst เคมอนหมู่ได้ง่ายขึ้น ดังนั้นฟิชเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครหลักที่ควรใส่เข้ามาในทีมนี้เลยครับ หรือใครจะใส่ไรเดนเข้ามาแทนที่สล็อตของฟิชก็ได้ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วแย่กว่าพอสมควร ถ้าในแง่ของพลังงานที่สามารถสร้างได้ก็ค่อนข้างน้อยกว่า และก็ไรเดนเองก็ไม่ใช่ตัวละครที่เก่งในทีม Aggravate เท่ากับตัวของฟิช แต่สำหรับใครที่อยากเล่นจริงๆ ผมก็ไม่ขัดศรัทธาสาวกเรือไรเดนยาเอะแล้วกันนะครับ สล็อตที่ 3 คือตัวละครธาตุไม้ ตัวเลือกที่ดีที่สุดจะเป็นตัวของไนดะ แต่ถ้าทีมต้องการ heal ด้วยก็อาจจะใส่เป็นตัวของหมอไปหรือว่าเหยาเหยาแทนก็ได้ ส่วนตัวเลือกของสายฟรีนั้นก็จะมีตัวของเดโดเทเวลเลอร์แล้วก็โคเล่ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วแย่กว่าตัวละครที่กล่าวมาค่อนข้างมากครับทั้งเรื่องของการจำกัดให้เราสามารถเล่นได้แค่ในวงแคบๆของตัวละครเหล่านี้ buff ที่แจกให้กับทีมก็ไม่ได้มีเยอะ แถม skill ต่างๆของเดโดเทเวลเลอร์และคอลเล่นั้นยังไม่สามารถสร้างความปลอดภัยให้กับทีมได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นให้เราเลือกเป็นตัวเลือกท้ายๆแล้วกันนะ สล็อตสุดท้ายคือตัวละคร buff แนะนำที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุลม หลักๆที่แนะนำในสล็อตนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันครับ คือคาซาฮะและก็ซูโครส เพราะ 2 ตัวละครนี้นั้นสามารถถือเซตสีลมลดต้านทานธาตุไฟฟ้าให้กับยาเอะและก็ฟิชได้ แถมยังมี buff โบนัสความเสียหายและก็ EM ที่สามารถใช้ในทีม Aggravate ได้ดี นอกจากนี้ damage swirl ไฟฟ้าของทั้ง 2 ตัวละครนี้ยังสามารถติด Aggravate ได้อีกเหมือนกันทำให้เรามีตัวละครที่สามารถทำ damage หนักๆได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวในทีม นี่ยังไม่นับรวมว่า 2 ตัวละครนี้นั้นมีความสามารถในการรวบด้วยนะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่เข้ามามากๆเลยนะครับหรือในสถานการณ์ single target ที่เราไม่จำเป็นต้องรวบมอน เราก็สามารถใช้ตัวละคร buff อื่นได้เหมือนกัน เช่นเราอาจจะใส่ฟูรินะเข้ามาในสล็อตนี้แทน ซึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำ damage นอกสนาม และก็แจก buff Fanfare ให้กับทีม นอกจากนี้ยังมีผลว่าเฟือง drop เป็นระยะระยะทำให้ยาเอกของเรานั้น trigger Hyperbloom ได้ damage แถมอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ในสถานการณ์มอนเดียวครับ แต่อย่าลืมใส่ตัวละครฮิวโมเช่นตัวของหมอไปหรือว่าเหยาๆเข้ามาเล่นกับตัวของฟูรินะด้วยนะ อีกหนึ่งตัวเลือกที่โอเคในสถานการณ์ single target เหมือนกันจะเป็นตัวของ xianyun ครับ ทั้งนี้เพราะ xianyun ก็สามารถถือเซตสีลมลดต้านได้เหมือนกับคาซึฮะและก็ซูโครส แค่ว่า xianyun นั้นไม่ได้มีความสามารถในการรวบ monster เหมือนกับ 2 ตัวละครนั้นเท่านั้นเอง แต่ในสถานการณ์มอนเดียวที่เราไม่จำเป็นต้องรวบมอนเนี่ยเราก็สามารถใช้ xianyun ได้แบบไม่ต้องคิดอะไร อีกทั้ง nature ของทีม Aggravate ส่วนใหญ่นั้นก็ไม่ได้เป็นทีมที่จำเป็นต้องมีคนยืนสนามตายตัว เราจะเลือก on field ใครก็ได้ทำให้หลังจากที่เราทำการร่าย skill ของทุกตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใช้ยาเอะมากระโดดทุ่มโจมตีระหว่างที่รอ cooldown ของแต่ละตัวก็ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น xianyun เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ครับหรือถ้าทีมของเรานั้นขาดตัวละครสร้างความปลอดภัย สล็อตนี้เราจะใส่เป็นตัวของจงลี่เอาโล่แล้วก็ลดต้านทานไฟฟ้า 20%ก็ได้เหมือนกันนะ อีกทีมที่ยาเอะสามารถเล่นได้ดีก็จะเป็นทีม Spread ครับ หรือคือทีมที่ตัวละคร damage หลักของเรานั้นเปลี่ยนจากตัวละครธาตุไฟฟ้าไปเป็นตัวละครธาตุไม้ format ทีมเนี่ยก็จะคล้ายๆกับทีม Aggravate เลย เพียงแต่ว่าเราสลับที่กันระหว่างตัวละครธาตุไม้และก็ไฟฟ้าแทน กล่าวคือใน Aggravate นั้นเราเล่นเป็น 2 ไฟฟ้าคู่กับ 1 ไม้ แต่ในทีม Spread เนี่ยเราจะเล่นเป็น 2 ไม้คู่กับ 1 ไฟฟ้าแทน 2 ไม้นั้นมักจะเป็นตัวละคร carry 1 ตัว คือไมทิกนารีกับพี่แต้ม ส่วนอีกตัวนั้นจะเป็นตัวละครธาตุไม้ support เช่นไนดะเหยาเหยาหรือหมอไปหนึ่งไฟฟ้าแน่นอนว่าต้องเป็นยาเอะส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยมักจะเป็นตัวละครสร้างความปลอดภัยครับ ยกตัวอย่างเช่นจงลี่หรือว่าชิโนบุเป็นต้น หรือใครจะใส่เป็น3ไม้ไปเลยก็ได้เหมือนกัน ส่วนทีมที่นอกเหนือจากทีมไม้เนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ถ้าอยากเล่นจริงๆ มีทีมหนึ่งที่สามารถใช้งานได้อยู่ นั่นก็คือทีม Overload ครับ โดยเราจะพายาเอะนั้นไปเล่นคู่กับตัวของชืบลึสรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยให้เพื่อนๆไปดูกันได้ที่ไกด์ชืบลึสของผมแล้วกันนะคร่าวๆคือทีมนี้นะเราจะใส่แค่เฉพาะธาตุไฟและก็ไฟฟ้าในทีมเท่านั้น เพื่อทำให้ passive ของชืบลึสนั้นสามารถทำงานได้ แต่ก็ด้วยความที่ปฏิกิริยาธาตุ Overload นั้นเป็นปฏิกิริยาธาตุที่ทำให้ monster กระเด็น ณ ปัจจุบันจึงถูกจำกัดการเล่นอยู่แค่ในสถานการณ์มอนเดี่ยวเท่านั้น แต่ก็ต้องบอกว่าทีม Aggravate และก็ Spread ที่เพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ของยาเอะเนี่ยก็ไม่ได้อ่อนสถานการณ์มอนเดี่ยวแต่อย่างใดแถมสถานการณ์ AOE นั้นก็สามารถเล่นได้ดีเพราะว่ามีตัวละครธาตุลมช่วยรวบด้วย เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยทีม Overload นี้ก็เลยไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นครับแต่สำหรับใครที่เบื่อทีมเดิมๆของยาเอะนั้นก็สามารถเอามาตีบอสแก้เบื่อได้เหมือนกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้แนวทางในการเล่นตัวละครนี้กันอย่างเต็มที่ และก็สามารถจัดทีมกันเองได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ายาเอะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ดีขึ้นมากๆกว่าแต่ก่อนก็จริง แต่ก็ด้วยปัญหาเดิมๆของตัวละครก็ทำให้เราสามารถเล่นยาเอะได้แค่ในทีมไม้เท่านั้นอันว่าสำหรับใครก็ตามที่อยากได้ตัวละครที่มีความสามารถในการจัดทีมที่หลากหลายเนี่ย ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำยาเอะสักเท่าไหร่นะยิ่งไปกว่านั้นตู้กาชา 4.4 ในครึ่งหลังเนี่ยก็เรียกได้ว่าเค็มสะใจเลยครับ ใครอยากได้รีวิวตู้กาชาก่อนตัดสินใจในการเปิดเนี่ยสามารถแวะไปดูคลิปนี้ของผมได้นะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ ส่วนว่าคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์มาฝากทุกคนอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ส่วนในคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ